สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวสารมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยกับซ้อแอนอรดีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ได้ซื้อที่ดินแปลงใหญ่ให้แม่แต๋น แม่ของซ้อแอนอรดีเนาะค่ะ แม่แต๋นลาวก็โพสต์ในเฟซส่วนตัวลาวเนาะจ้ะว่า แม่พอแล้วแต่ลูกๆจัดให้จ้า ยินดีนำเด้อแม่แต๋นก็ได้ สะออนเนาะ ซึ่ง FC หลายๆท่านก็เข้ามาแสดงความยินดีกับแม่แต๋นเนาะจ้ะ ท่านนี้ลาวก็ว่า แข่งเรือแข่งพาย แข่งได้ แข่งวาสนาบารมีบ่ได้จ้า ดีใจนำวาสนาเจ้าเด้อ อีกท่านลาวก็ว่า ความกตัญญูที่เฮ็ดให้ลูกมีความสุขและความเจริญค่ะแม่ อีกท่านก็ว่า มีลูกดียิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเลยแม่ มีบุญมีลูกดีค่ะแม่แต๋น ยายก็เช่นกันมีหลานดีทำให้ครอบครัวอบอุ่นมีความสุขพร้อมหน้ากันค่ะ ยินดีด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆมีความเห็นว่าจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังแหน่เด้อจ้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องยายนิวแคนาดาแหน่เด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย